เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคือกันนั่นแหละ
แม่กินส้มมะขาม ลูกกินอันนี้อาหารฝรั่ง ใส่น้ำผึ้งน้ำเด้อนี่อยากกินเด้อนี่เด้อ
ผู้หนึงกินมะขามผู้หนึงกินมัน มันเข้ากันบ่ล่ะพี่น้อง
อืม
หืม
อาหารฝรั่ง
หืม
ห้าจอบเลย <laughs> ได้
ฮ้อนๆตลอดพัดลมบ่มาเป่า
หอนอีเดีย
เออ อืมอืมอืม ไป
เอาไว้ให้แม่ <laughs> สองสิ่ง
โอ้กินเบิดเด้อ
ฮะ
บ่เห็นจานนั่น
ดึงมาบอกอืม
โอ้ย สะพานแล้วฮ้อน
น่า น่า ไปเลยเดี๋ยวสิ จุ๊บจุ๊บ อยากกินส้มแล้ววันนี้
อืม
น้ำลายไหล
อืม ขออีก
หอย ไปกินให้คนนะ อืม
อืม อืม
ผลไม้ตาหวาน อื
อัน ยากินข้าวแซ่บ
ม
พอดาซาตัวนี้
อืมน้ำลายเต็มปากก็เลย <coughs> เนี่ยน้อยโพด <laughs> ถัดไปอยู่ไหม
เอ้า ว่าสิไปเอาส่วนนั้นที่ตำบักหุ่งเนาะ ก็สิกินพร้อม
ได้เวลากินส้มตำโชว์แล้วค่ะ
อืม มามามา
ยกขึ้นจุ้งด้วยสิ
มะขามบ่ถึงกินตำบักหุ่งต่ออีก เอา
แม่น อีแตกเบิดคืน
บ่มี ยันแต่บ่ค่อย
ตอนเป็นสาวแม่ว่าอย่ากินไข่ห่างห้างมันจะเป็นแม่ห่างแม่หมา ทุกมื้อนี้บ่ได้กินเด้อตอนเป็นสาวทุกมื้อนี้เป็นแม่ห่างอยู่เลย ขนาดบ่ได้กินไข่ห่างห้างเลย
กินแต่เป็นจ๋าพุ่นมันก็ได้ห่าง
แล้ว ไผออกประตูบ่ปิดประตู ลุก <coughs> ลุกไปไกลไกลเด้อ
โอ้บ่เป็นหยัง
เอ้ยแม่มันหนาเอาลงเลย
อืม เอาหยังลง
หึ นี่เดี๋ยวมันดูดน้ำตำบักหุ่งไปหมดแล้วเห็นบ่
ยัง บ่แม่นบ่
อืม
คืออยู่ <laughs> แม่นดีๆนี่เบิด
มันก็บ่แซ่บเลยน้ำแห้ง
อืม บ่เห็นบักอ่าฮะแม่นอยู่ ดูดนี้เบิด
อืม หลานชายนั่งอยู่ฝั่ง
เอ๊ะ ผักกาดยังคือออกขมๆว่ะ
ไปเฮียนเรา ย่างไปเลาะเบิ่งของเรา ให้เฮียน คนคิงลุกวืบวืบวืบจนออกมา
อ่า
อืม เพิ่นถามนะว่ามันมีของตีวะ <laughs> มันกิ่งก็ลึกคักแต่ว่า ลุกขึ้นฟูบฟูบหน้าแบบของเพิ่นย่างสวนงอนนะ
อืม
คือว่ามันหนูเอาหยัง เนี่ยก็สิถามมันมีกุมารหยัง ว่าไว้มีหยังนะ ไม่เอาเจ้าที่เจ้าห้างวะ โอ้คือดิ อ่าคักแท้ว่ะ ธรรมดาหนูสัมผัส บ่สัมผัสเด้ส่ำใดส่ำนั้นการสัมผัสถึงนี่อืม สุดยอด จนได้ยุ่งจนได้ย่างออกมาเลยย่างออกมาก็ยังลุกวูบวาบวูบวาบอยู่
มันสิไข่บ่เนาะ
เบิ่งนี่นั่งอยู่นี่ยังเศร้ามันมีหยังเกิดขึ้น แม่ค้าแม่ขายเขามีอยู่แล้วแม่เขามีผู้ชายอยู่แล้ว
มันก็มีแล้วเนาะ
อืม
เอาความ
มาเลยค่ะตำส้ม
อืม ตามจมคือกินกับปุ่นเนาะพยาบาลเด้
มีหมดในจาน มีหมดในจานเดียว พวก มันต้องเอียงจั่งซี้เนาะ
น้ำมันไปพุ่นน่ะ
เห็นหมอฟิวว่า ป้าคือกินโดโพแท้ป้าเอาไปผู้เดียวถาดหนึ่งสิบายแหละ อืม กิน กัดดังแห้งๆขยับมานี่
อืม
นี่
แต่ว่าหาแต่
ขยับเข้ามา
บอกมันดังมันก็ดังอยู่แล้ว
กินข้าวเลย จ้า
อ้าว
กินข้าว เกี่ยวหญ้า
ขี้ขางัว <laughs> น้ำมีเงินที่เราชวนหลานเราไป ชวนเลยบ่
อืม
หืม
พูน
อืม อืม
ลูกสาว นี่ลูกสาวไม่ใช่เม่ คุ้ยเถิกนั่นลูกชายพ่อใหญ่แปง <laughs> เบิ่งนี่มาวนแล้ว
อืม
นั่น
ไปอยากได้น้องแมวมีเด้อ น้องแมวสามสี
น้องแมวสามน้ำหางขอดลง ขอดลงนะ อย่าไปพูดง่ายเลยนะมันผิด ขนาดไก่เขายังบ่ให้บอก
หืม
ไก่เขาก็บ่ให้บอก
อืม กินอย่างเดียว
อืม ไม่บอก
อะไรกินนะ
งาคนนี้จะก็ มึงมันไปเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวมันเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งแม่จ้ะ ไอ้ไก่ สิปิดหอดกล่องของเขาอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปิดดีๆน่ะเอาดังจุดู
บ่มีไปกินข้าวกินสมเลย
อืม
น้ำไหมแม่บ่สุกจะมาเลย
เอากิน เออจุกแล้วเนาะเอ้ยลืม
นี่ทำไมอ่ะ
พี่ผมก็บ่ถามว่าเนาะกูก็ลืมมันเนาะใหม่
หมดแล้วบ่ต้องไปเท่าหยากเลย
ข้าวมันกินกับแบบตำบักหุ่งโอ้ยสุดอยู่
คือกระสร้างมันหมดแล้วสิไปเฮ็ดหยังล่ะ ลืมหน่อไม้ หน่อไม้ต้มใบ มันหนึ่ง อืม อร่อยอร่อย กัดอันนี้ใส่ให้ตรงนี้ให้ป่าแน่ลูกกวาด นี่ <laughs> มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ ป้าบอกว่ากัดจากเลยเข้ามาใกล้ๆอ่ะอ้อ